คือพวกโลกุตระจิตทั้งหลายนะคือโลกุตระเจตสิกที่เกิดร่วมกับโลกุตระจิตนี่พวกเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ พวกนี้เป็นขันธ์แต่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์ นะ เพราะว่าไม่ใช่ที่ตั้งของความยึดมั่นได้ ไม่มีใครยึดมั่นโลกุตระจิตหรอกนะ แต่มันเที่ยงไหมมันไม่เที่ยง มรรคจิตเที่ยงไหมไม่เที่ยงผลจิตเที่ยงไหมไม่เที่ยงนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของขันธ์เนี่ย แม้แต่จะเป็นโลกุตระนะ ก็ยังเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ เพราะมันเป็นของที่เกิดแล้วก็ดับไปเหมือนกันเหมือนกับธรรมะฝ่ายโลกียะทั้งหลายนั่นแหละ แต่พอจิตมันรู้แจ้งแทงตลอดจริงนะ จิตมันปล่อยวาง มันวางกระทั่งโลกุตระจิตนะ ไม่ได้หิวโหยอยากได้อะไร มันวาง จิตทุกชนิดลงไป ไม่ยึดถือ ตรงนี้แหละที่ใครภาวนาเข้ามาถึงตรงนี้ไม่คิดหรอกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นนะไม่มีนัยยะอะไร คำว่าพระอรหันต์นะมันก็คำสมมุตินั่นแหละ จิตมันพ้นกิเลสพ้นทุกข์ได้จริงหรือเปล่าตัวนี้ต่างหากที่สำคัญ งั้นอย่างเห่อนะเราชอบเห่อพระอรหันต์ หรือองค์นั้นพระอรหันต์องค์นี้พระอรหันต์อย่างหลวงพ่อนะคนก็มาตั้งให้เป็นพระอรหันต์ตั้งเยอะนะ บอกประสาทกินเอาสิ เอาอะไรมาตั้ง เรื่องอย่างนี้มันรู้ได้เฉพาะตนเอง ว่า กิเลสเรายังเหลืออยู่ไหม จิตยังเข้าไปยึดไปถืออะไรไหม งั้นเราค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกไป จิตเราก็จะค่อยๆห่างความทุกข์ออกเป็นลำดับลำดับ อย่างปุถุชนที่ไม่เคยได้ยินธรรมะ ก็คิดว่า เราแก่เราเจ็บเราตายเป็นทุกข์ คนที่เรารักแก่เจ็บตายเราก็เป็นทุกข์ด้วยอย่างนี้ มันมีคนมีสัตว์นะในโลกเขารู้สึกอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ พ่อเราตายเราก็ทุกข์นะแม่เราตายเราก็ทุกข์อะไรเงี้ย บางคนพ่อมีมรดกเยอะพ่อตายมีความสุขดีใจอะไรเงี้ย ไม่มีความแน่นอนนะแล้วแต่กิเลสจะพาไป พวกเราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็มาฝึกตัวเอง เบื้องต้นรักษาศีลห้าไว้ ทุกวันแบ่งเวลาฝึกจิตฝึกใจ ให้สงบและตั้งมั่นสองอันนะ สงบอย่างเดียวไม่พอสงบส่วนใหญ่ที่ทำสมาธิกันมันเป็นมิจฉาสมาธิเกือบร้อยละร้อยเลยนะ กล้าพูดเลยนะ เกือบร้อยละร้อย ทำมิจฉาสมาธิกัน สมาธิเคร่งเครียดบ้างสมาธิเคลิบเคลิ้มบ้างนะ ควายทั้งคู่เลยนะ ทั้งเคร่งเครียดทั้งเคลิบเคลิ้มนะ ไอ้ที่สมาธิชนิดรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมานะหายาก พอได้ยินว่าต้องมีความรู้ตื่นเบิกบานก็นั่งแต่งจิตให้รู้ตื่นเบิกบานแต่งจิต ทำเป็นตื่นตื่น จริงหลงนั่นแหละ หลง อันบางทีก็ภาวนาก็คลุ้มคลั่งนะบางทีก็เคลิบเคลิ้มอะไรเงี้ย ไอ้อย่างนั้นไม่ใช่สมาธิที่ถูกต้อง วิธีที่เราจะฝึกสมาธิที่ถูกต้องนะจะต้องมีสติกำกับ เบื้องต้นทำกรรมฐาน หาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะ แล้วมีวิหารธรรม แล้วก็มีสติรู้เท่าทันจิตใจตนเองไป เช่นเราหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึก เห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้า เมื่อจิตใจมันถลำลงไปเพ่งลมหายใจไปเพ่งร่างกายรู้ทันนะเมื่อจิตถลำลงไปเพ่งแล้ว หรือหายใจเข้าหายใจออกอะไรก็ทำไปเถอะนะแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่น ลืมว่าตอนนี้กำลังทำกรรมฐานเห็นร่างกายหายใจอยู่ อย่างนี้ก็จิตก็หลงไปถ้าเรามีสติรู้ว่าจิตหลงไป จิตก็ยังไม่หลงก็จะตั้งมั่นขึ้นชั่วขณะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อย